Yeah. เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้ายก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
ก็วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานกิจกรรมวันเด็กกับโรงเรียน ที่นี่นะครับ ทั้งคุณครูแล้วก็อาจารย์อาจจะขลุกขลักนิดนึงเพราะว่า <laughs> มากันเยอะนะฮะอาจจะทยอยมาก็ ขอให้
เธอ อาจจะลืมสังเกต
สิ่งที่เราเอารวบรวมเอามาให้ครั้งนี้กับ
มีอารมณ์พิเศษ
โรงเรียน
เกิดกับเธอและฉัน
บ้านเตียงอ่างแห่งนี้ ได้รับประโยชน์จาก
เกิ น กว่าจะเป็นเพื่อนกัน
สิ่งที่เราได้เอามาช่วยเหลือในคราวนี้และขอให้
เพราะคำตอบเหล่านั้น เชื่อมันด้วยใจ
เด็กๆที่นี่ มีความสุขกับของเล่นและก็อาหารที่เอามาครับขอบคุณครับ
มีคนดีๆนับร้อยพัน
ครับ
แต่เธอกับฉัน
ร้องเพลงเลยไหม
จะไปหาที่ไหน
ก็วันนี้ก็ดีใจมากนะฮะที่มีโอกาสมา
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิด
ร่วม บริจาค สิ่งของนะฮะในวันงานวันเด็กของโรงเรียนบ้านเตียงนะฮะ
ผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า
ก็ยังไง ก็ขอให้เด็กๆมีความสุข
หัวใจ ก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป
มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
อย่างที่ใจต้องการหากว่าฉันต้องการคู่คิดสักคนผ่านชีวิตร้อนหนาวผ่านแดดและฝนก็อยากให้เธอ อยู่กับฉัน ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโตไป อย่างที่ใจต้องการ
คบกันจนรู้ใจ Look at me baby, look at me boy ฉันคงไม่รักใคร
ไม่รักใคร
หันไปก็เห็น
นอกจากเธอ
ขอขอบคุณพี่ๆล้านนาโฟโต้คลับทุกท่านนะคะ ที่มาแจกของให้พวกเราในวันนี้ พวกเราดีใจมากๆค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวขอบคุณพี่ๆล้านนาโฟโต้คลับทุกคนนะคะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเด็กๆนะครับ ที่มาทำให้พวกพี่มีวันที่เต็มๆอีกวันในวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันเชิญคุณครูด้านหน้าด้วยนะครับ คุณครูครับถ่ายรูปกับพวกผมหน่อย นะหนึ่ง สอง สามเย้ เยี่ยมมากครับทุกคนเก่งมากเก่งมาก